สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิรินทร เจริญฤทธิ์ มาจากคณะพยาบาลศาสตร์มิชชั่น มหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชียแปซิฟิกค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง syringe สิบซีซี สอง ถุงมือธรรมดา สาม ถังขยะหรือชามรูปไตค่ะ ต่อมานะคะทำการแกะทรานสปอร์ออกที่เราทำการแปะไว้ค่ะ ต่อมานะคะให้เราสอด syringe เข้าไปและดึงน้ำออกมาประมาณ สิบซีซีค่ะ จากนั้นถ้าเราไม่มั่นใจสามารถดูดอีกครั้งได้ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆดึงสายสวนปัสสาวะนะคะออกมาและระวังน้ำปัสสาวะกระเด็นใส่หน้าค่ะ จากนั้นม้วนสายสวนปัสสาวะนะคะ และทำการดึงถุงมือนะคะ เก็บในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนำ urine bag นะคะ ไปทำการตวงและก็บันทึกผลเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ